สวัสดีค่ะ วันนี้นุกกี้มาแนะนำในส่วนของ eSpring ค่ะ เครื่องกรองน้ำนะ นุกจะบอกให้ว่าเครื่องกรองน้ำ eSpring เนี่ยมียอดขายอันดับหนึ่งของโลกแล้วก็ของประเทศด้วยนะคะ ซึ่งกรองน้ำที่แบบว่าเก็บในส่วนของแร่ธาตุไว้นะ ให้คงอยู่เนาะที่สำคัญนะในส่วนของเครื่องกรองน้ำ eSpring เนี่ยจะ บอกให้เลยว่ากรองได้ถึง 4 อย่างเลย โอเค จากที่นุกอธิบายไปเบื้องต้นนะคะ ว่าจะมีในส่วนของข้อดีถึง 4 อย่าง แต่ก่อนอื่นเรามารู้กันก่อนว่าในส่วนของ eSpring ค่ะ หน้าตาของ eSpring มันเป็นยังไง มันมีหน้าที่ยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวนุกจะอธิบายในส่วนของหน้าปัด eSpring ให้ดูนะคะ eSpring ของเรานะจะมี0ถึง100นะคะ ก็คือ ระดับขีดของมันก็คือจะมี 1 2 3 4 ขีดนะคะ ในแต่ละขีดของมันเนี่ยสามารถ เขาเรียกอะไร กรองน้ำได้ถึง 5,000 ลิตรนะคะ5,000 ลิตรเนี่ยก็คือ 1 ขีดเนี่ยของเราเนี่ยจะอยู่ที่ 1,250 ลิตรนะต่อขีดนะเราก็รู้แล้วว่า ในส่วนของเดือนเดือนหนึ่งหรือในส่วนในแต่ละเดือนหรืออะไรเราใช้ไปขนาดเท่าไหร่นะเราก็มาดูตรงนี้ได้เลยนะคะนะ อันนี้ก็คือในส่วนของหน้าปัดของ eSpring นะคะต่อมานะในส่วนของการเปิดของระดับน้ำนะมันจะมีทั้งหมด 3 ระดับนะ3ระดับมีอะไรบ้างนะคะ ระดับที่1นะเราเปิดมาแล้วมันจะมีระดับที่1นะระดับที่ 1 ของเราก็จะเป็นในส่วนของฝอย ฝอยเนี่ยมันก็จะทำให้เราประหยัดน้ำมันดูแรงเนาะเราก็สามารถที่จะเอามาล้างผักหรือล้างอะไรก็ได้นะระดับที่2นะคะระดับที่2ระดับที่ 2 ก็จะเป็นระดับปกตินะระดับปกติที่ในส่วนของแบบเราก็ ใช้ในส่วนของล้างมือล้างอะไรล้างแก้วได้หมดเหมือนกันนะคะต่อไปในส่วนของระดับที่3นะระดับที่ 3 ของเรานั่นเองก็คือในส่วนของการกรองน้ำนะของ eSpring และเราก็จะรู้แล้วว่าถ้ามันเป็นระดับที่3เนี่ยหน้าปัดของเราก็จะเป็นหน้าตาในส่วนของความพร้อมของมันนะความพร้อมของมันนะในการเราจะดื่มน้ำกรองเนี่ยเป็นยังไงนะคะมันก็จะเป็นรูปแก้วนะคะก็เป็นส่วนของหยดน้ำ1 2 3เป็นแบบนี้ถ้าเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ เมื่อเราปรับไประดับที่3นี่คือการดื่มน้ำได้แล้วนะคะ ต่อมานะนุกจะอธิบายให้ฟังว่าใน4ข้อที่ เขาเรียกอะไรในส่วนของ eSpring เนี่ยมันมีอะไรบ้าง1นะคะ eSpring เนี่ยสามารถที่จะกรอง สีนะ2กรองกลิ่นนะคะและที่สำคัญนะข้อ3กรองคลอรีนนะ4โอ้โหจะบอกให้ว่าพอเรากรองเสร็จนะยังคงแร่ธาตุไว้ด้วยนะคะโหดีต่อสุขภาพด้วยนะเดี๋ยวเรามารู้กันเลยค่ะว่า ถ้ามันจะกรองสีได้ไหมกรองกลิ่นได้หรือเปล่ากรองคลอรีนได้ยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะต่อเบื้องต้นนะนุกจะอธิบายในส่วนของการกรองสีนะคะนุกจะใส่ในส่วนของสีผสมลงอาหารลงไปในน้ำที่เราเปิดอยู่นะคะ ตรงนี้นะนุกขอปรับเป็นน้ำปกตินะคะ นี่ค่ะสีผสมอาหารนะนุกใส่ลงไปเลย โอ้ให้มันเป็นสีชมพูกันเลยนะคะเอาเยอะๆเยอะๆเลยเป็นไงสีชมพูเห็นไหมคะสีชมพูเห็นนะ ต่อมาโอ้โห อุทัยทิพย์นะคะเราไม่ต้องพูดถึงว่าอุทัยทิพย์มีกลิ่นแรงขนาดไหนนะ ได้กลิ่นไหมคะได้กลิ่นไหมคะโอ้โหคนชมต้องได้กลิ่นนะไม่ใช่ก็อุทัยทิพย์นะบางคนก็ชอบเนาะมันมีกลิ่นอุทัยทิพย์จริงๆแล้วหนูจะบอกให้ร้านบางร้านเนี่ยเขาดับกลิ่นคลอรีนกันนะ <laughs> ที่ใส่อุทัยทิพย์เนาะเดี๋ยวหนูจะใส่ลงไปเลยนะปึ้ง มันก็จะเป็นสีชมพูนะ อุทัยทิพย์นะ เห็นไหมเป็นสีกันเลยทีเดียวนะเดี๋ยวนุกจะอธิบายให้ฟังต่อนะว่า เมื่อเรา ใส่ในส่วนของสีและกลิ่นลงไปแล้วเนี่ยเมื่อเราตักน้ำมาแล้วเนี่ยมันเป็นสีแบบไหนนะคะอันนี้เป็นระดับน้ำธรรมดานะคะเดี๋ยวนุกเอาใส่แก้วให้ดูก่อนนะ นี่นะคะเราเห็นได้ชัดเลยนะ อันนี้มีกลิ่นด้วยนะ <laughs> กลิ่นของอุทัยทิพย์นะคะอันนี้จะเป็นสีที่เราใส่ลงไปแล้วก็ในส่วนของกลิ่นของอุทัยทิพย์นะคะ ต่อมานุกจะปรับเป็นระดับในส่วนของการปรับ ที่เป็นในส่วนของeSpringเครื่องกรองของเรานั่นเองนะคะระดับที่3ซึ่งนะอันนี้จะเป็น ผ่านเครื่องกรองน้ำแล้วนะคะมาดูกันเลยค่ะ ผ่านเครื่องกรองน้ำนะเดี๋ยวล้างแก้วนิดนึง เดี๋ยวนุกจะใส่ผ่านเครื่องกรองน้ำนะคะโอ้โห เฮ้ย น้ำสีอ่ะน้ำสีที่ผ่านเครื่องกรองน้ำอ่ะ ที่เป็นสีชมพูนี่มือนุกนะคะ <laughs> ไม่ใช่ เห็นไหมคะความแตกต่างของมันมาดูกันเลยเป็นไงคะอันนี้คือ ที่ยังไม่ผ่านเครื่องกรองที่มีสีมีกลิ่นอันนี้ ผ่านเครื่องกรองน้ำไปแล้วนะดูความแตกต่างของมันเป็นไงคะโอ้โหใส่กิ๊กเลยค่ะนี่สีชมพูนะ เห็นกันนะคะต่อมานะนุกจะพิสูจน์ให้ดูว่าในส่วนของถ้าเรา โดยเอางี้ดีกว่าโดยทั่วๆไปนะน้ำประปานะคะเขาก็จะมีการใส่คลอรีนเพื่อจะให้ประชาชนทุกคนทั่วไปแม้กระทั่งตัวเราก็ที่เราใช้อยู่เขาก็ใส่คลอรีนให้น้ำสะอาดขึ้นเนาะเดี๋ยวนุกจะใส่ในส่วนของ คลอรีนลงไปนะคะจากน้ำสีชมพูของเราจะเป็นแบบไหนเรามาดูกันนะคะ การประปาเขาก็ใส่คลอรีนนะ จากสีชมพูนะเดี๋ยวนุกขอปรับเป็นน้ำธรรมดานะ เห็นไหมคะเริ่มใสขึ้นเลยนุกใส่ไปเยอะๆเลยเฮ้ยมันพอแล้วนะ <laughs> เห็นไหมคะเห็นกันไหมคะ นี่จากสีชมพูที่นุกใส่ในส่วนของสีผสมอาหารที่เรามาทดสอบนะคะแล้วก็ จากสีชมพูนะมันก็กลายเป็น ใสเลยนะ เดี๋ยวเรามารู้กันค่ะว่า เมื่อในส่วนของน้ำที่ใส่คลอรีนไปแล้วนะมันจะเป็นยังไงนะคะนุกจะตักให้ดูนะ เดี๋ยวนุกจะใส่ดูนะคะ อ๋ออันนี้คือใส่คลอรีนไปแล้วนะคะเห็นไหมคะนี่คือใส่คลอรีนไปแล้วนะคะ ต่อมานะนุกก็จะมาเทียบกับการ ดูว่าน้ำที่ผ่านเครื่องกรองเราเนี่ยเป็นยังไงนะคะ ปรับเป็นระดับที่3นะเดี๋ยวนุกจะมาเปรียบเทียบให้ดูนะ ขอล้างนิดนึงนะคะ อันนี้ แก้วแรกเป็นน้ำที่ผ่าน ในส่วนของคลอรีนนะคะ อันนี้นะคะเป็นน้ำที่มาจาก eSpring นะคะ เดี๋ยวนุกจะพิสูจน์ให้ดูว่า แก้วไหนที่มีในส่วนของคลอรีนนะคะ ในส่วนของที่ใส่คลอรีนเนี่ยนุกก็จะมีในส่วนของตัว test นะ ตัว test คลอรีนเนี่ยมันจะเป็นตัวนี้นะคะ คือถ้าเราใส่ในส่วนของตัว test คลอรีนไปเนี่ยน้ำนะที่ใสๆอยู่เนี่ยก็จะเป็นสีเหลืองถูกต้องไหมคะ คือแก้วนั้นจะเท่ากับว่าถือว่ามีคลอรีนนะนุกจะใส่ลงไปดูอันนี้นะคะ ตัว test คลอรีนนะคะ ชัดเจนใช่ไหมคะว่าแก้วนี้มีคลอรีนใช่ไหมคะเพราะมันเป็นสีเหลืองนะ อันนี้จะเป็นส่วนของน้ำที่เป็น eSpring นะคะ มาดูกันเลยค่ะ โอ้โห ใส่ไปเยอะๆเลยนะคะ ปึ๊บ เป็นไงคะ โอ้โห เราก็รู้กันเลยนะคะว่า ในส่วนของน้ำนะ จากเครื่องกรองน้ำของเรานะคะ เครื่องกรองน้ำ eSpring เนี่ย มันสามารถกรองคลอรีนได้ ถูกต้องไหม เดี๋ยวนุกมาสรุปเลยนะคะว่าในส่วนของ น้ำต่างๆเนี่ย เห็นไหมคะ จากที่เราผสมสีผสมกลิ่นลงไปนะ จากเป็นสีชมพู อันนี้จะเป็น ผ่านเครื่องกรองก็เป็นสีใส ถูกต้องไหมอันนี้คือข้อที่1ข้อที่2ที่นุกบอก ข้อที่3ที่นุกบอกว่าสามารถกรองคลอรีนได้เป็นไงคะ จากสีเหลืองๆ ถูกต้องไหมโอ้ จากที่เป็นสีเหลืองของที่มีเครื่องคลอรีนเนาะ มันก็จะเป็น พอ test ปุ๊บรู้เลยทันทีว่ามีเครื่องคลอรีนใช่ไหมแต่ในส่วนของน้ำที่เป็น eSpring จะไม่มีคลอรีน ก็เท่ากับว่าสามารถกรองคลอรีนได้ แต่ว่าอย่างนี้นุกจะบอกให้ฟัง เรามาดูกันเลยนะคะ น้ำแก้วนี้นะคะ นุกใส่ในส่วนของตัว test คลอรีนลงไปแล้วนะ ถ้าเกิดนุกอะไปลองดูว่าปรับระดับให้เป็นน้ำธรรมดา อันนี้จะเป็นน้ำธรรมดาแล้วนะคะ ที่ผสมกับน้ำ eSpring ของเรา ถ้ามันผสมกับน้ำที่มีคลอรีนจะเป็นสีเหลืองถูกไหมนุกจะมาใส่ให้ดู อันนี้คือมันมีที่เป็น มีน้ำยาตัว test นะ มาดูกันเลยนะ เห็นไหมคะ นี่เป็นสีเหลือง โอ้โห ก็เท่ากับว่าเรารู้กันได้ชัดเจนเลยค่ะว่า ในส่วนของ เครื่องกรองของเราสามารถที่จะกรองคลอรีนได้ แต่ว่าเมื่อเราใส่เข้าไปน้ำธรรมดามันก็จะเป็นสีเหลืองเนาะ สรุปกันเลย ก็อย่างที่นุกบอกตามหัวข้อนั้น และต่อมาเนาะนุกจะบอกว่าทุกคนค่ะ หรือทุกบ้านเนาะจะมีการหุงข้าวใช่ไหมแล้วก็จะใช้น้ำประปาในการหุงข้าว เดี๋ยวนุกอะจะมาลอง test ในส่วนของข้าวสารตัวนี้ให้ดูว่า เรา test แล้วมันจะเป็นยังไงนะคะ คือข้าวสารเนี่ยนุกจะบอกเลยว่าข้าวสารเนี่ยเอางี้เดี๋ยวนุกขออนุญาตเอาน้ำตัวนี้เนาะใส่ข้าวสารลงไปนะ มันยังดูน้อยอยู่นะนุกใส่ไปเลยเยอะๆอย่านุกจะคนนะ คนให้ดูเลยนะว่า ตามบ้านเรือนเนาะ คือน้ำประปาที่ผ่านคลอรีนหรือใส่คลอรีนเนี่ย แล้วเรามาหุงข้าวกันเนี่ย มันเป็นยังไงนะ เราก็จะซาวข้าวกันเลยนะคะ <laughs> สังเกตกันเลยนะคะว่าอ้าวแล้วทำไมข้าวที่เราใส่ลงไปแล้วน้ำมันถึงเป็นสีใส ขึ้นเรื่อยๆถูกต้องไหม โอเคนี่ค่ะอันนี้คือข้าว ที่เรามาเทสกันนุกจะบอกว่าข้าวเนี่ยเขาจะมีคุณสมบัติพิเศษตรงอะไรรู้ไหมคะดูดซึมสิ่งปนเปื้อนต่างๆในน้ำและที่สำคัญนุกจะบอกว่าตอนนี้ข้าวของเรานะเขาดูดซึมในส่วนของคลอรีนไปแล้ว ในส่วนของคลอรีนเนี่ยรู้ไหมคะว่ามันมีสารตัวหนึ่งนะทำให้ก่อมะเร็ง เราก็ทานกันไปทุกวันทุกวันทุกวันโดยที่เราไม่รู้ตัวเลยว่า ข้าวเนี่ยมันเก็บในส่วนของสารที่ก่อมะเร็งไปเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเคเดี๋ยวต่อไปนะเดี๋ยวนุกจะสาธิตขั้นตอนต่อไปให้ฟังนะคะ เดี๋ยวนุกขออนุญาต ใช้แก้วนิดนึงนะ เทลงไปเลยนะ โอเค เดี๋ยวล้างเอ้ย นุกก็จะมาสาธิตในส่วนที่น้ำดื่มของเราทั่วๆไปว่าโดยปกติเราดื่มน้ำกันมีน้ำอะไรน้ำแร่ธาตุหรือน้ำในส่วนของเกลือแร่ก็จะมีเดี๋ยวนุกจะเทสในส่วนของน้ำ ทั้งหมด5ชนิดให้ดูกันเลยนะคะ นี่นะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของน้ำตามท้องตลาดทั่วไปนะ อันนี้ก็จะมีในส่วนของน้ำกลั่นนี่นะมีน้ำแร่มีที่มีแร่ธาตุด้วยนะ โอเค เดี๋ยวนุกขออนุญาตเรียงให้ดูเลยนะว่าแก้วไหนเป็นน้ำอะไรยังไงนะ โอเค เดี๋ยวจะมีน้ำ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะว่าในส่วนของน้ำเนี่ยแต่ละชนิดเนี่ยเวลาเรา test แล้วเนี่ยวิธีการ test มันเป็นยังไงนุกจะบอกว่าในส่วนของการ test น้ำเนี่ยเราก็จะมีการ test แบบ test แร่ธาตุนะคะถ้าเราตัวนี้จะเป็นการ test แร่ธาตุนะมันจะเป็นสีฟ้านะคะถ้าเป็นน้ำที่มีแร่ธาตุเนี่ยเขาจะเปลี่ยนสีทันทีเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ เชิบใส่น้ำลงไปเลยนะคะ ฝาขาวเรานั่นเองนะน้ำ RO ทั่วๆไปนะน้ำตามท้องตลาดนี่ฝาสีฟ้านะคะ อ๋อนุกขออนุญาตล้างก๊กๆสักรอบหนึ่งนั่น ขอโทษทีมันมีความเปื้อนนิดนึงนะ เดี๋ยวนุกใส่แก้วแรกก่อน แก้วแรกนะ เป็นน้ำฝาสีขาวนะแก้วที่สองนะคะ อันนี้จะเป็นน้ำ สีฟ้านะคะ ที่นุกบอกไปถ้าเรา test แล้วอ่ะน้ำที่มีแร่ธาตุอ่ะเขาก็จะเปลี่ยนสีเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าน้ำแต่ละขวดเป็นยังไงบ้าง น้ำสีฟ้านะคะ นี่อันนี้ก็จะเป็นน้ำกลั่นนะคือเราไม่ได้เอามาทานอยู่แล้วนะคะนุกก็จะไม่เอาพลาสติกออก เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะใส่เยอะหน่อย เดี๋ยวแก้วสุดท้ายเดี๋ยวนุกขอปรับระดับเป็นน้ำดื่มของ eSpring ก่อนเลยนะคะมาดูกันนะ โอเคเดี๋ยวเรามาใส่ในส่วนของการ test แร่ธาตุเลยนะในส่วนของน้ำแก้วที่หนึ่ง ที่นุกบอกไปนะคะ ถ้ามีแร่ธาตุจะเปลี่ยนสีถูกต้องไหมถ้าไม่มีแร่ธาตุเขาจะเป็นสีคงเดิมนะคะเป็นสีน้ำเงินนะคะ โอ้โห แบบขวดแรกเราก็รู้เลยว่า <laughs> เขาไม่มีแร่ธาตุเนาะในส่วนของขวดที่สองนะเรามาดูกันเลยนะคะ โอ้โหก็ยังเป็นสีเดิมนะคะเป็นสีน้ำเงินนี่ก็คือน้ำที่ไม่มีแร่ธาตุนะคะอันนี้จะเป็นสีฟ้านะคะที่เขาบอกว่าเป็นมีแร่ธาตุนะเรามาดูกันเลยค่ะ ว้าวในส่วนของน้ำขวดนี้มีแร่ธาตุชัดเจนนะคะว่าเพราะว่าเขาเปลี่ยนสีนะเรามาดูในส่วนของน้ำกลั่นเลย น้ำกลั่นเราก็น้ำกลั่นมันไม่มีอยู่แล้วเนาะเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวรถเราพังนะเขาเป็นน้ำบริสุทธิ์ที่ไม่มีแร่ธาตุใดๆเนาะโอเคเป็นสีน้ำเงินเหมือนเดิมนะคะต่อมาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะในส่วนของ ตรงนี้นะน้ำจากเครื่องกรองน้ำ eSpring เรานั่นเองนะคะ โอ้โหเห็นไหมคะน้ำเครื่องจากเครื่องกรองน้ำที่ eSpring ของเรานั้นเปลี่ยนสีจะบอกให้อ่ะครบ4ข้อแล้วเนาะว่าสรุปเลยเนาะจากที่นุกบอกไปนะคะเครื่องกรองน้ำ eSpring ของเราเนี่ยสามารถ กรองได้ถึง4อย่างก็คือ 1 เครื่องกรองน้ำ สามารถกรองได้สี 2 กรองกลิ่น 3 คลอรีน 4 ที่สำคัญยังคงแร่ธาตุไว้เห็นไหมคะจากที่ทุกท่านเห็นเนาะก็ เห็นชัดเจนเนาะว่าถ้าเราดื่มน้ำเนาะที่มีแร่ธาตุมันก็จะดีต่อสุขภาพแต่ที่นุก พูดไปเนาะ ถ้าเราดื่มน้ำเนี่ยที่จะเป็นน้ำธรรมดาเนี่ยดื่มเข้าไปทุกวันทุกวันเนี่ยจะบอกให้ว่าตรงเนี้ยมันเหมือนเป็นล้าง แคลเซียมกระดูกของเราถ้าเราทานไปเยอะๆเนี่ยจะทำให้กระดูกเราพรุนได้ด้วยนะคะโอเค เนาะจากที่นุกอธิบายนะ ในส่วนของการดื่มน้ำธรรมดาทั่วๆไปอ่ะ ก็ที่เรารู้ๆกันอยู่แล้วว่า อันนี้ก็ตกขวดละ10 บาทนะคะตกขวดละ10 บาทหรือ15 บาท12 บาททั่วๆไปนะเดี๋ยวเรามาคิดกันเลยนะคะว่าถ้าเราดื่มน้ำในส่วนของน้ำดื่มทั่วๆไปเนี่ยอนุคิดเลขกลมๆเลยนะคะ10 บาทนะคะ เราดื่ม จำนวน 5,000 ลิตรนะถ้าเทียบเท่ากับในตัวเครื่องกรองของเรา 5,000 ลิตรเหมือนกันนะเดี๋ยวนุกจะดูว่าไอ้ส่วนของ10 บาท คูณ 5,000 ลิตรเนี่ย คูณ 5,000 มันก็เท่ากับ 50,000 บาท นะคะถ้าเราคูณถ้าเราอยากดื่มน้ำในส่วนของ10 บาทนะ อยากได้จำนวนเทียบเท่ากับเครื่องeSpring เราเนี่ยอยู่ที่ 50,000 บาทเลยนะคะ ต่อมานะ ถ้าเกิดว่าในส่วนของ 50,000 บาทเราใช้เป็นจำนวน10 ปีเนาะเราก็คูณ10ไปเลย โอ้โห10 ปีก็เท่ากับ 500,000 เลยอะคิดดูแล้วกันนะถ้าเกิดเราดื่มน้ำ เราก็ดื่มน้ำตลอดชีวิตอยู่แล้วเนาะเราก็ดื่มน้ำธรรมดาทั่วๆไปซึ่งราคาก็10 บาทแต่ที่สำคัญไปชะล้างแคลเซียมเราทุกวันทุกวันเนาะก็ไม่ดีต่อกระดูกนะ แล้วเรามาเทียบกับในส่วนของน้ำแร่ดีกว่าน้ำแร่ที่มีดีต่อสุขภาพเนาะ นะตามทั่วๆไปเนี่ยก็จะตกขวดละ20 บาทเนาะ20 บาท คูณ 5,000 ลิตรนะ 5,000 ลิตร 100,000 บาทเราดื่มน้ำมา 5,000 ลิตรที่เป็นเกลือแร่ธาตุน่ะโอ้โห 5,000 ลิตรจะอยู่ที่ 100,000 ถ้าเราดื่มเป็นจำนวน10 ปีนะคูณ10ไปเลยนะ1 ล้านบาทเลยนะคะเราอย่ามองข้ามนะในสิ่งของตรงนี้เนาะ แต่ถ้าเกิดเราไปเทียบกับอันนี้หนูก็มาเทียบกับในส่วนของน้ำeSpring เราที่มีเครื่องกรองน้ำเนี่ยมันประหยัดกว่าและดีกว่ายังไง นะ หนูจะบอกว่าในส่วนของเครื่องกรองน้ำเนี่ยจะราคาเนี่ยอยู่ที่ประมาณแค่ 29,500 บาทเท่านั้นเองนะคะ คือเรามองว่าเราซื้อครั้งแรกอาจจะราคาโอ้ 30,000 เกือบ 30,000 เลยเหรอแต่ถ้าเรามาเทียบกับว่าปีแรกเราใช้ 30,000 กับการที่เราดื่มน้ำธรรมดาเนี่ย 5,000 ลิตรอยู่ที่เท่าไหร่คะ 50,000 มันความแตกต่างของกันมันก็เห็นชัดเจนแล้วแต่ถ้าเรามองดูว่าถ้าในส่วนของเราใช้ eSpring 10 ปีล่ะเป็นยังไงนะคะปีแรกเราอาจจะดูว่ามันใช้โอ้อยู่ที่ราคาตกอยู่ที่ 29,000 30,000 เลยอะถ้วนๆนะคะ แล้วปีต่อไปเนี่ยเราไม่ต้องเปลี่ยนเครื่องนะเราเปลี่ยนแต่เฉพาะเครื่องกรองนะเครื่องกรองตัวนี้นะโอ้โหประสิทธิภาพของมัน คืออะไรรู้ไหม คือตรงนี้ค่ะเขาทำมาจาก กะลามะพร้าวที่ผ่านการเผาไหม้ถึง 1,000 องศาเซลเซียสเลยนะคะความละเอียดของในส่วนของไส้กรองตรงนี้นะคือมันละเอียดมากๆนะข้างในเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นแก้วที่เป็น UV ที่ ฆ่าเชื้อต่างๆได้ดีเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งราคาอยู่ที่ประมาณ 4,000 กว่าบาทนะเราลองเทียบดูถ้า10 ปีนะ10 ปีนะคะคือ 30,000 ปีแรกปีต่อไปเราเสียแค่ 5,000 บาท ถ้าเทียบกับอันเนี้ยคือ 500,000 10 ปีแต่ถ้าเป็นในส่วนของเครื่องกรองน้ำปีต่อไปก็โคตรคุ้มแล้วเราตกแค่ใช้น้ำแค่ลิตรละไม่ถึงบาทเท่านั้นเองนะคะนุกขออนุญาตในส่วนของการแชร์ในส่วนของ eSpring เพียงเท่านี้นะคะก็ถ้ายังไงท่านใดสนใจก็ลองเก็บไว้เป็นที่พิจารณาหรือสอบถามผู้ที่ชวนท่านมาด้วยค่ะ